อ้าวยายไปไหนยาย โอ้ครับผมไม่ได้ว่าลูกยาย อ้าวยายไปไหนยาย อ๋อแล้วบ้านยายอยู่ไหนครับ โอ้แค่นี้เองไปยายเดี๋ยวผมไปส่ง ครับ โอเคยายขึ้นมาเลย โอเคยาย อ้าวแล้วยายนี่อยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย อ่า ครับ โอ้ คนสมัยนี้เนาะชอบทิ้งพ่อชอบทิ้งแม่ เปล่าเปล่ายายผมไม่ได้ว่าลูกยายครับ โอ้ครับผมไม่ได้ว่าลูกยาย ตรงเข้าไปอีกเหรอยาย เดี๋ยวจอดตรงไหนยายบอกผมแล้วกัน ว่า ตรงเนี่ยยาย ครับ ยายลงดีๆครับ ยาย เอ้ย ชิบหาย